สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Tom the postgirl ด้วยนะครับ นี่เลยอยู่นี่เลย ซึ่งเกมเกมนี้นะครับเราจะได้รับบทเป็นแม่สาวน้อยนะครับที่เป็นคนส่งไปรษณีย์นั่นเอง ส่งพัสดุให้ตามบ้านต่างๆนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะแอบดูพัสดุในกล่อง หรือว่าแอบดูบ้านหลังนั้นนะครับว่าเขาเนี่ยทำอะไรอยู่บ้าง เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับก่อนไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ไปเริ่มกันเลย มาแล้ว อันนี้คือบ้านของเราเหรอ อ๋อเราแอบอยู่ในกล่องไปรษณีย์ โอเค อันนี้คือเราใช่ไหม วาดรูปนะครับ เล่นคนเดียวอ่ะ เหมือนได้ขาดความอบอุ่นเลยปะ มีใบจ่าหน้าซองร่วงลงมา เด็กผู้ชายคนนี้ไม่รู้เป็นใครนะครับ แต่เด็กผู้หญิงน่าจะเป็นเรา chapter ที่หนึ่งนะครับ education หรือว่าการสั่งสอนนั่นเองนะ โอเค เขาบอกว่าให้เราเนี่ยกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับ เพื่อเดิน ก็เหมือนเกมปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็กด shift อ่ากด shift เพื่อวิ่งได้นะครับสำหรับบ้านหลังแรกก็คือบ้านหลังนี้ใช่ไหม อ่า เราสามารถเข้าไปใกล้หน้าต่างนะครับ เพื่อส่องได้หรอ อ๋อ ถ้าเกิดผมปล่อย space bar นะครับ คือมันจะเลิกส่องเลยเว้ยเพราะงั้นต้องกดค้างเอาไว้ใช่ไหม มีผู้หญิงนะครับ ดูดบุหรี่แบบเต็มไปหมดเลยอะ และในมือเธอก็เหมือนเป็นเบียร์ อุ้ย เดี๋ยว เขามองมาที่ผมด้วย โอเคเขามีสองตัวเลือกให้เราเลือกนะครับ ก็คือแอบดูของในกล่องได้เว้ย แล้วก็ส่งนะครับ ส่งให้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องแบบไปยุ่งอะไรกับมันทั้งนั้น งั้นเราจะ ทำตัวเป็นเด็กดีก่อนเลยกันนะ เดี๋ยวรอบแรกที่ผมเล่นนะครับ เราจะทำตัวเป็นเด็กดีก่อน โอเค ส่งไปเลย เอาพัสดุมาส่งค่ะ แป๊บนะ ก่อนที่เราจะส่งคือเรา เราอุ๊ย เราดูหน้าต่างบานอื่นได้ด้วย What ทำไมเด็กๆมัน ทำตัวเป็นแมวกันเงี้ย ใช่แมวปะ ทำตัวเหมือนสัตว์เลยเนี่ยครับ เหมือนพวกหมาพวกแมวอะ เนี่ยเลียเลียตามจักแร้เลีย โอ้โห เดี๋ยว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 ทำไมบ้านหลังนี้เป็นโรคจิตแปลกๆวะ โอ้โห รูนี้ชัดเลย มีซากหนูด้วย แล้วก็นอนขดตัวเหมือนแมวนะคุณผู้ชม หลับเล็บเหมือนแมวอีก โอ้โหโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้วะ บ้านหมา บ้านหมา อุ้ยมี อุ้ย มึงเลี้ยงเด็กไว้ในบ้านหมานะ แปลกๆแล้วคุณผู้ชมเรื่องนี้มันแปลกๆแล้ว บ่อน้ำมีอะไรไหม บ่อน้ำดูได้ว่ะ โอ้บ่อน้ำมีกบนะครับ แล้วก็มีก้นบุหรี่เต็มเลยอะ ดูหน้าต่างบ้านอื่นได้ปะ รอบบ้านผมขอเดินสำรวจรอบๆบ้านเขาก่อนแล้วกันนะ บ้านหลังนี้แม่งเลี้ยงเด็กโคตรแปลกผมบอกเลย โอเคผมส่งพัสดุให้เขาเลยแล้วกันนะครับ คงไม่มีอะไรแล้วแหละ อ๋อกด spacebar ทีนึงนะเพื่อเคาะ พัสดุมาส่งค่ะ เอาไปแล้ว เฮ้ยเสียงเสียงเสียง เสียงเหมือนเคาะชามข้าว เคาะชามข้าวให้คนมากินเหรอ โอ้โห what the fuck มึงสั่งอาหารหมาอาหารแมวมาให้เด็กกินเหรอ โอ้โหยืนหน้าบึ้งอยู่ตรงนี้ ไอเด็กคนนี้คือมันเลียแบบเลียเลียอวัยวะแบบท่าเดียวกับแมวเลยคุณผู้ชมโอ้หน้าต่างนี้ก็ยังรับเล็บยังนอนอยู่นะครับ ส่วนหน้าต่างนี้ก็ไปดูเด็กแล้วนะครับโอ้โหโคตรแย่ chapter ที่สองนะครับมีชื่อว่าการวางเพลิง เดี๋ยวนะ มีอะไรแปลกๆวะเนี่ย chapter เนี้ย โอเคดูเหมือนจะเป็นโรงนานะครับ อ่ะของอยู่ตรงนี้โอเคแล้วก็มีม้านะครับมีม้าอยู่หนึ่งตัวตรงนี้ แอบดูตรงนี้ได้วะ ขอดูก่อนละ มีลุงคนหนึ่งนะครับนอนกอดไก่อยู่ โอเคแกหลับอยู่นะครับน่าจะเป็นคนที่รักไก่มากๆแอบดูม้าได้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ม้าชื่อวัว what ส่วนหลังบ้านแกก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเลยเว้ยแอบดูรูอื่นได้อีกไหม ทำไมบ้านหลังนี้มันรูแอบดูมันน้อยจังวะ แอบอุ๊ยตรงนี้แอบดูได้ มีผู้หญิงอยู่ตรงนี้ กำลังดูดซิก้าอยู่ด้วยนะครับ โอ้กล่องไปรษณีย์ก็ดูได้นะครับ อย่าเคาะนะครับเพราะว่าไก่เนี่ยมันเอ่อขี้ตกใจมากประมาณนั้น เอาแล้วหนูจะส่งของยังไงลุง ก๊อก ก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกเฮ้ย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  อะไร ไก่กิ้งออกมา <laughs> โอ้แล้วไก่ตัวนี้นั่งมึนอยู่ อะไรอะ หนึ่งทับสิบเอ็ดดูเหมือนว่าจะมีพวก Easter egg ให้สะสมด้วยนะครับ อ่าแล้วเข้าไปในโรงนาได้ว่ะ ได้เวลาแล้ว อะไรวะเนี่ย มีถังดับเพลิงนะครับวางอยู่นี้ด้วย เอ่อตรงนี้คืออะไร อุ้ย เดี๋ยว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 ครูหญิง โยนก้นบุหรี่เข้ามาทำไม เดี๋ยวก็ไฟไหม้หรอกกระดานตรงนี้มันเอ่อเป็นเหมือนกลไกอะไรบางอย่างนะครับคุณผู้ชม กลไกในการดับเพลิงเหรอแต่เดี๋ยวนะทำไมถังดับเพลิงมันฉี่ไปตรงตรงเป้าไก่วะ เราสามารถกดปุ่มได้ด้วย อ๋อแบบนี้นะครับก็คือกลไกมันจะแบบพาไฟฟ้าไปแล้วก็ไปทำให้ถังดับเพลิงใช้งานได้อย่างเงี้ยหรอ ตรงนี้ดูได้ มีการ์ดอูโน่อยู่ด้วย <laughs> การ์ดอูโน่แล้วก็ไข่ไก่นะครับไข่แตกอยู่ โอเคอะไรอีก บุหรี่บุหรี่เก็บไม่ได้นะครับซิก้าเก็บไม่ได้ ก็คงไม่มีอะไรแล้วหรอมั้งแปลกๆเหมือนกันนะฟาร์มเนี้ยแปลกๆเหมือนกันนะ ลุงลุงนอนกอดไก่นี่คือลุงรักกับไก่ปะเนี่ย chapter ต่อไปนะครับมีชื่อว่า split นะครับ split split หรือว่าการแยกนั่นเองนะครับการแยกออกจากกัน แยกอะไรวะบ้านนี่คือเป็นบ้านแฝดอะแบบสองฝั่งนะครับ โอเคเฮ้ยมีไก่อยู่ ตัวที่สอง บ้านหลังนี้มีป้ายเขียนว่าให้ออกไปห่างๆด้วยนะครับระวังหมา หมาดุบ้านหลังเนี้ย แอบดูนี้ได้ไหมแอบดูไม่ได้แต่เดินไม่ได้ครับ อะไรอะ What แล้วเพลงไม่โคตรฮิปฮอป <laughs> เกมนี้มันติดปั่นเหมือนกันเนี่ย มีเสียไก่นั่งอยู่ในนี้นะคุณผู้ชม <laughs> โอเค มองนี้ได้ไหม ตัวนี้อยากดูได้ครับ เป็นเอ่อถุงดำเนี่ยครับ ไม่มีอะไรพร้อมกับเสียงแมลงหวี่แมลงวัน โอเค เรานี่ขี้เสือกเหมือนกัน <laughs> เรานี่แอบดูทุกบ้านเลยเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้กดอะไรได้อะ เมื่อกี้ผมมองไม่ออกนะครับว่ามันคืออะไรที่มันห้อยอยู่ตรงต้นไม้อะ ส่วนนี้มีหนังสือพิมพ์ ข่าวในหนังสือพิมพ์นะครับเขียนเอาไว้ว่าระวัง stalker เหรอ ใครวะ มีคนแอบดูผมอยู่ปะเนี่ย ดูแบบรอบๆจอก่อนนะครับ ไล่ดูก่อน ไม่มีไม่มี คือบางทีแล้วเราเนี่ยมาสอดส่องเขาเนี่ยครับ ก็คือมีคนสอดส่องเราอีกทีหนึ่งอย่างนี้ปะ stalker ใน stalker อีกทีหนึ่งเนี่ยครับ อ๋อ บ้านหลังนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นแฝดไหม ตามจากรูปแล้วเนี่ยที่แขวนอยู่ที่กำแพงแล้วก็มีรูปสัตว์เนี่ยเป็นแฝดด้วย แอบดูตรงนี้ได้ครับ อุ้ย เดี๋ยวนะทำไมหมามัน มันมีสองหัวและตัวติดกันแบบเนี้ย ที่ผมแปลกใจคือมันใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไงก่อน อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยเหยียบหอยทากตาย คนที่อาศัยอยู่บ้านหลังนี้นะครับเขาน่าจะเป็นเออแบบร่างกายเดียวกันแต่ว่าสองหัวสองตัวอะไรอย่างนั้นปะเพราะว่าส้วมเนี่ยมันก็เป็นแบบแบ่งกันด้วยอะ เสียงหมา เดี๋ยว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 โอ้มีเลือด อะไรอะ เฮ้ย สั่งเลื่อยไฟฟ้ามาเหรอ แล้วเมื่อกี้ที่ผมได้ยินเสียงหมาคืออะไร คือเขาสั่งมาผ่าหมาอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหหมาไม่อยู่แล้วคุณผู้ชม กูคิดว่าบ้านหลังนี้จะเป็นขนลุกเลยเนี่ยขนลุกบ้านหลังแรกอีก ตรงนี้เป็นทะเลสาบนะครับก็คือ chapter สุดท้ายบ้านตรงทะเลสาบแต่ว่า chapter ต่อไปเนี่ยก็คือ The Party นะครับแต่ชื่อ chapter กับชื่อสถานที่มันคือโบสถ์ไม่ใช่เหรอวะ มีวิทยุวางอยู่ตรงนี้ด้วยวิทยุใครกันนะ กดอะไรไม่ได้เลยนะครับ โอเคมาลองข้างก่อน ลองข้างโบสถ์ก่อน ไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีอะไรครับ หน้าต่างหน้าต่างอุ้ยหน้าต่างบานนี้ คอสอดสในโบสถ์มีดีเจนะ บานนี้ล่ะ ไม่นะหลวงพ่อโอ้ไม่ใช่หลวงพ่อสิคุณพ่อขนตาอย่างงอนแล้วก็ทาลิปแบบปากอย่างแดงเลย <laughs> โอเคอันนี้ไม่ค่อยน่าขนลุกเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยน่าสยองเท่าไหร่แต่ว่าตรงนี้มันมีประตูไปอีกเว้ย ประตูไปไหนอะ เดินลงไปได้ครับเฮ้ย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  มีกระดูกคนด้วย มึงเริ่มมีไก่หนึ่งตัว เริ่มสยองปะเนี่ย แปะเตะไป กระดูกเต็มเลยอะ ส่วนตรงนี้มีอะไรเขียวๆไม่รู้นะครับมันให้เก็บได้ด้วย ลองเก็บไปกินดูแล้วกันเอาเรียบร้อยหลอน <laughs> หลอนไปแล้วคุณผู้ชม คือเดินแบบเมามากตอนนี้กดหยุดเดินมันไม่หยุดให้นะครับมันมีตัวไหลด้วยโอ้โหแล้วคือผมต้องทนเล่นแบบภาพเหมือนต้องเอาแว่นสามมิติมาใส่แบบนี้ล่ะ เดี๋ยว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 ไปเอาของมาส่งก่อนเอาของมาส่งบาทหลวงก่อนเอ้ยเมาเว้ยตอนนี้เมา เมาเห็ดเห็ดเมา <laughs> สวัสดีครับอ้าเปิดประตูหน่อย ก๊อก ก๊อก ก๊อกก๊อก โอเคเอาของเข้าไปแล้วนะครับ ไหนดูซิ เอาของเข้าไปแล้วทำอะไรบ้าง What the fuck is that ขออีกรอบหนึ่งถ้าอีกรอบหนึ่งเนี่ยแสดงว่าตาผมมันไม่ได้ฝาดไป โอเคโอเคโอเค รู้เรื่องแล้ว อะไรอ่ะ มองไม่รู้เรื่องนะวันนี้ตอนแรกมันส่องไม่ได้บานเนี้ย เป็นเหมือนโคลนอะไรสักอย่างนึงอ่ะ โอเคดีเจก็ออกจากตรงนั้นนะครับมาตื้อตรงนี้แล้ว หมู่บ้านนี้มันมีแต่คนแปลกๆเดี๋ยวไปดีกว่า โอเค chapter สุดท้ายนะครับก็คือ The Letter ตรงนี้มีกล่องแต่มันขึ้นเป็นว่า ต้องการกุญแจนะครับกล่องนี้เปิดไม่ได้โอเคเดินดูรอบก่อนเผื่อมีนะครับเผื่อมีอะไรซ่อนอยู่ What ทำไมมีรูปเราอยู่วะ หรือว่าไอ้หมอนี่วะไอ้หมอนี่มันคือ stalker เหรอมันคือคนในข่าวปะเนี่ยอารมณ์แบบเข้าประตูวิวาห์เนี่ยมีดอกกุหลาบโปรยเป็นรูปหัวใจอยู่บนที่นอน โอ้โหเดี๋ยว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 เราโดนแบบสอดส่องอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อตัวนี้มีไก่นะมีไก่อยู่โอเคตัวนี้ตัวที่เก้าปะ แล้วก็อุ๊ย ตัวนี้หินเก็บได้ครับ อ่าเราได้กุญแจมาแล้วนี่ไง โอเค คือหลายๆอย่างเนี่ยมันยังไม่คลี่คลายเพราะว่ามันเป็น demo อยู่นะครับ รักทอมว่ะโอ้โหเรือแม่งสลักว่ารักทอมชัดเลย ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะโดนไอ้หมอนี่นะครับตามตามแบบโรคจิตอยู่ ตัวที่สองได้ เฮ้ยเฮ้ย
Hi.
สวัสดี คนเดียวกันปะวะ คนเดียวกันกับที่มัน อ๋อน่าจะคนเดียวกันเนี่ยครับ ลองส่องบานนี้ดูบ้างดิ โอ้โหแม่งเอ่ย คือชัดเลย มึงตามดูกูแบบ ถ่ายกางเกงในด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ ไอเวรนี่แม่งแบบโอ้โหโรคจิตมาก โคตรแย่เลยอะ ตอนแรกคิดว่าจะแบบตามแบบเฉยๆแบบโอ้โหคือมึงถ่ายแบบ กูอ๋อพูดไม่ออกเลย คือมึงแบบโรคจิตอะเข้าใจปะ มึงถ่ายกางเกงในกูทำไมอะ อันนี้เป็นห้องใต้ดินว่ะ แต่ว่าลงไปไม่ได้นะครับ ผมว่าตัวเกมเต็มมาเขาน่าจะลงได้นะเขาน่าจะให้เราลงไปได้นะครับ คือมันมีหลายที่มากเลยที่แบบเหมือนจะทำอะไรได้แต่มันทำไม่ได้นะครับ โอ้โหคืออยากรู้เลยว่าในกล่องมึงคืออะไรอะ่ะ แต่ยังแล้วกันนะครับรอบแรกเราจะเล่นแบบไม่เผือกของในกล่องนะครับ โอเคส่งไป เอ้า ทำไมกล่องมันเขียนว่าถึงเราวะ มีข้อความเขียนอยู่นะครับ ตัวเราทำหน้าแบบโคตรเหวอ To be continue โอ้ อยากรู้เลยว่า คือเกมปูมาอย่างนี้ผมอยากเล่นตัวเกมเต็มมากเลยอะสิ่งที่เราทำไปในการเล่นเมื่อกี้นะครับก็คือถูกจับได้นะครับตอนเราแอบดูอย่างนั้นหรอแล้วก็ฆ่าหอยทากนะครับ <laughs> แล้วก็ขโมยนะครับกล้องส่องทางไกลอ๋อแสดงว่าที่แขวนอยู่บนต้นไม้นั่นคือกล้องส่องทางไกลใช่ไหมแล้วก็ขโมยกุญแจนะครับขโมยกุญแจบ้านของไอ้ไอ้โรคจิตเมื่อกี้สุดท้ายนะครับก็คือเจอแบบการการสังหารหมู่การนองเลือดหมู่ประมาณนั้นนะครับการนองเลือดนอกจากที่ผมเจอก็คือไอ้บ้านที่เป็นแฝดปะ เราจะมาเล่นกันใหม่นะครับคุณผู้ชมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแอบดูของในกล่องทุกบ้านเลยเว้ย โอเค อ่ะแอบดูบ้านหลังแรกนะครับคืออะไรกันนะ แอบดู อ๋อเป็นอาหารแมวเนี่ยครับแต่ตรงนี้มันมีวงแดงๆนะครับให้เรากด เอาอาหารแมว <laughs> เอาอาหารแมวมาทำเป็น snowman <laughs> โอเคเด็กๆจะได้ไม่ต้องกินกันนะครับเฮ้ยอันนี้คือเราทำถูกอยู่นะ มันเป็นเหมือนการกลั่นแกล้งที่แบบทำถูกอยู่นะเว้ย เด็กๆจะได้ไม่ต้องกินนะครับโอเคไปบ้านหลังต่อไปดีกว่า โอเคบ้านต่อไปก็คือคุณลุงนะครับคุณลุงคุณลุงคุณลุงถ้าให้ผมเดาเนี่ยแกน่าจะสั่งถังดับเพลิงเปล่าวะ ขอดูหน่อยแล้วกันนะคะลุง อุ้ยจริงด้วยโอเคเราได้ถังดับเพลิงมานะครับ แล้วก็ เอาไปทำอะไรอะ วงแดงๆอยู่นี่ครับ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปฉีดหมาทำไม ฉีดที่นี่ ฉีดที่นี่โอ้โหหมดแล้วด้วย โอ้ไก่หนีตายออกมา แบบนี้คุณลุงก็ตายอะดิใช่ไหม ส่วนบ้านหลังนี้นะครับก็คงไม่ต้องเดากันมั้งแกน่าจะสั่งเลื่อยไฟฟ้ามาฆ่าหมาเปล่าวะ โอเคแอบดูนะครับ จริงด้วยโอ้โหคือของทุกอย่างเนี่ย เอา แล้วเราสตาร์ทเครื่องทำไมอะ เข้ามาในบ้านไปฆ่าคนเลยด้วย <laughs> โอเคจุดแดงๆอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราตัดต้นไม้เหรอ เรียบร้อย แล้วก็กดดูครับ อ๋อเช็ด ไม่ต่างเลย ไม่ต่างกับหมาที่โดนเอาไปผ่าครึ่งเลย หลังต่อไปนะครับก็คือของบาทหลวงนั่นเอง The Party นะครับ โอเคแอบดูของข้างในหน่อยซิ โอ้ คือไอเขาเรียกว่าอะไรอะไฟดิสโก้ป่ะ มีให้เรากดอยู่นี้ครับ เฮ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักอันนี้ไม่หลอนเนี่ยอันนี้ต้อง <laughs> มีกระรอกออกมาจากรูต้นไม้มาเต้น โอ้บาทหลวงก็เลยนอนไปเลยนะครับไม่ได้ปาร์ตี้ โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วส่วนดีเจอะ ดีเจก็ไปนะครับ เดี๋ยวนะ ทำไมดีเจมันนอนมันนอนหลับหรือมันนอนตายอะ ต่อไปหลังสุดท้ายแล้วอืมไม่อยากมาเลยหลังเนี้ย ไม่อยากมาหลังไอ้โรคจิตนี้เลยอะ โอเคเข้าไปครับ ของที่มันสั่งมาคืออะไรวะแป๊บนะ ขอยังไม่ดูขอหาไก่ก่อนเดี๋ยวเผื่อแบบกดอะไรไปแล้วมันจบเฮ้ย ตัวนี้ดูอะไรได้อะ ปลา ปลาใหญ่กินปลาเล็กก็ไม่ใช่คือมึงกินตัวเท่ากัน <laughs> มีก้นบุหรี่อยู่ในน้ำเต็มเลย และนี่ก็คือไก่ตัวสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชม มาเรามาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สิบเอ็ดทับสิบเอ็ดแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอ หรือว่าเขายังไม่อัพมานะครับว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับไก่ที่อยู่ในนี้ก็ครบสิบเอ็ดตัวแล้วอะ โอเคคงไม่มีอะไรหรอกงั้นผมก็ไปบ้านหลังสุดท้ายแล้วนะครับไปบ้านโรคจิตนั่น เปิดดูครับ ก็คือถึงเราเหมือนเดิมเหรอ ของเป็นจดหมายถึงเราเหมือนเดิมครับ โอ้แล้วก็ทำหน้าเหวออ่านข้อความเหมือนเดิมเลย จบนะครับโอ้แล้วก็ไม่รู้ว่าของในกล่องคืออะไรอะ Thank for play demo เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเกมที่มีชื่อว่า Tom the postgirl นะครับคือมันเป็นเกมที่น่าสนใจมากเลยนะเว้ยคือผมอยากเล่นต่อให้มันจบๆมากเลยอะอยากเคลียร์ปมนู่นปมนี้ปมนั้นครับแบบเต็มไปหมดตอนเปิดเรื่องมาก็เหมือนว่าน้องเนี่ยจะวาดน้องแบบอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งด้วยนะแต่ผมแน่ใจว่ามันไม่น่าใช่ไอ้ไอ้ไอ้คนบ้านหลังสุดท้ายปะไอ้คนที่เป็น stalker อะแล้วที่น้องมาแกล้งคนอื่นแบบนี้มาแบบแอบดูบ้านคนนู้นคนนี้นะครับมาแอบแกะของในกล่องก็เหมือนว่าน้องแบบจะขาดความอบอุ่นด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องจบไปที่ตรงนี้ก่อนละกันเพราะว่าเรายังไม่รู้อะไรมากมายนะครับเกี่ยวกับเกมนี้สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามมารับชมกันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย